มาสอนทำหัวล่องหนกันแบบที่ง่ายมากเลยนะคะ แต่ทุกคนต้องมีอันนี้ก่อนนะหัว อันนี้แบบนี้ก่อนนะ หัว อะไรนะ หัว Kitty Light Ballman นะคะ ทุกคนต้องไปไอ้นี้ก่อนนะ นี่ เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ให้มา อันนี้นะคะ แบบวิธีง่ายๆ ทุกคนกดเข้าไปมันก็จะกลายเป็นหน้าแบบนี้นะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นี่นะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย อย่างแรกนะคะ ทุกคนต้องกดไปที่ไอ้นี่ก่อน ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษก็กดอันที่2นะคะ แล้วก็กดอันที่3นะคะ ตรงสีผิวเนี่ย แต่ของเราเป็นภาษาไทยไง ทุกคน เดี๋ยว ถ้าของใครเป็นแบบนี้ค่ะ เลื่อนมาให้สูงต่ำสุดนะคะ มันก็จะขึ้นสูงแบบนี้นะ แบบนี้เลย แล้วก็กดสักสีนะคะ ที่เป็นอันที่2อ่ะ แล้วทุกคนก็กดอันดำ ถ้าของใครเป็นแบบเป็นกลางๆแบบนี้ก็เลื่อนให้มันเป็นสุดแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะสามารถทำได้แล้วนะ แล้วก็ไปตกแต่งกันได้นะคะ แบบคือแบบไม่อยากให้เพื่อนเห็นอะอะไรแบบนี้ ไม่มีหน้าเฉยเลย เราเอาแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> คือมันโป๊ะแตกมากเลยอะทุกคน ถ้าของใครเป็นแบบอย่างเงี้ยห้ามใส่อันนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าห้ามใส่หน้าตาแบบนี้เด็ดขาดเลยนะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนนะคะ นี่มันต้องแบบนี้ แต่ต้องหาทรงผมที่เป็นสีดำนะ อย่างเช่นแบบผมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก่อนนะ ผมแบบนี้ แล้วก็ผมแบบนี้นะคะ เป็นของผู้หญิง แล้วก็ผมแบบนี้ได้หรือเปล่า ลองดูนะ เฮ้ย ได้อยู่วะ ไม่ได้อะ เราจะลองอันนี้ดูนะคะ มามันได้ โอเค มันได้แบบนี้เลย เนี่ยมันได้อะ เดี๋ยวเราจะทรงผมนี้ค่ะ เพราะว่ามันเนียนมาก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วเด้อ แต่ถ้าทุกคนอยากไปบอกเพื่อนว่า นี่เราซื้อหัวล่องหนมาด้วยนะ ห้ามหันข้างแบบนี้นะคะ ไม่งั้นมันจะโป๊ะแตกแน่ ดูทุกคน ดู What the hell? What the hell? มันลอยแบบเนี้ยเออ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย